นี่เป็นการแข่งขันประเภท แต่มีฟาวหรือเปล่า 400 เมตรหญิง
วิ่ง วิ่งเสือไม่หญิงครับ เป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนะครับ1รอบสนาม มีนักกีฬาจากประเทศไทยนะครับหมายเลข69นักกีฬาจากประเทศไทยนำ2นักกีฬาจากกัมพูชานะครับ
พระจิราพร กำกันนะครับ และคู่แข่งอีก2คนก็คือนักกีฬาจากกัมพูชานะครับมีนักกีฬาแข่งขัน3คนเท่านั้นนะครับในการแข่งขันรุ่นนี้ครับ มีการแขนขานะครับ นำ หายเลยครับ พระจิราพรกำกันนะครับ พิการ T46 นะครับเธอลงแข่งขัน100และก็200เมตรด้วยนะครับนี่ก็ลงแข่งในประเภท400เมตร ไม่มีปัญหาครับทิ้งห่างคู่แข่งค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เด็กครับพระจิราพรกำกันครับ